สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ มี บี เอ็ม มา รีวิวหนึ่งคันนะฮะ คันนี้ไม่ได้ขายครับ เพราะว่ายังไม่ทันได้ลงครับ รุ่นพี่ จองไปซะแล้วก็เอามาอวดโฉมให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับ เพื่อเป็น วิทยาทานนะครับ รถ เก่าหายากครับ ตัวนี้สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ดูพักทงพักเท้า ไม่มีรอยเลยครับ รถไม่ช้ำครับ เอกสารสับสามิตรแท้นะครับ จากยุ่นนะครับ รถกดจากยุ่นมาครับ เอกสารใต้เบาะ ชุดเครื่องมือครบเลยครับ กุญแจ เดิมโรงงานเลยครับ สายเก็บนี่เห็นแล้ว ร้องเลยครับ ต้องเอาให้ได้เลย ยังไม่ทันได้ลงขายเลยครับ ครับ ชุดสีเดิมโรงงานครับ เครื่องบ็อกเซอร์ สวยงามครับ โช้คหลังปรับ preload ได้นะครับ ชุดเกียร์ จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู เรียกว่าเดิมสนิทเลยนะครับ โช้คมีสองตัวนะครับ ตัวนี้โช้คคู่แล้วก็มีโช้คเดี่ยวซับกลางนะครับ ตัวนี้ไม่มีน้ำมันนะครับ ใช้เป็นแรงช่วยเฉยๆ เห็นเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เรามีตัวซับกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอ ปากกาเมจิกจากลานประมูลยังยังอยู่อยู่เลยครับเนี่ย สวยจัดเลยครับ โอเคครับ สตาร์ทให้ฟังครับ มีปุ่มอุ่นมือนะครับ ไฟเลี้ยวเปิด ปิดตัวนี้ เปิดด้านซ้ายเหมือนกันด้านล่าง ก็มาปิดตัวนี้เหมือนกัน ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะครับ มี เอ บี เอส ปิดเปิด เอ บี เอส อ่า มีระบบ อันนั้นเป็นอนาล็อกนะครับ ถือว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนก็ถือว่าสูงเลยครับ เป็นมีดิจิตอลแบบนี้ก็ สมัยก่อนนี่มันโคตรเท่ครับ โอเคครับ ระบบไฟเรือนไมล์ใช้งานได้ครบครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ไม่ได้ขายนะครับ เอามา ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ รถเก่าน่าสะสมครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ